ต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่รายการแหลงข่าวชาวใต้ในช่วงแกะประเด็นนะครับแกะประเด็นวันนี้กับเรื่องราวของการยกระดับสุราษฎร์ธานีนะครับสู่เมืองต้นแบบปาล์มน้ำมันยั่งยืนนะครับปาล์มน้ำมันยั่งยืนนี่ก็คือ RSPO นะครับหลายๆคนชาวสวนปาล์มหลายคนยังไม่เคยได้ยินว่ามันคืออะไร
ค่ะ
และจะมีประโยชน์พันธุ์พืชทำยากไหมนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากผู้ร่วมรายการสองท่านนะครับท่านแรกนะครับนางสาวรัตดาลับนุ่นนะครับผู้จัดการเทคนิคด้านเทคนิค RSPO ประเทศไทยนะครับและอีกท่านหนึ่งก็เป็นตัวแทนเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันที่เข้าร่วมกับ RSPO นะครับแล้วก็เป็นเกษตรกรดีเด่นด้วยนะครับก่อนหน้านี้นะครับเป็นต้นแบบเรื่องของปาล์มน้ำมันของสุราษฎร์ธานีคือนายโซลอตเดชมานีตอนนี้อยู่กับเราแล้วทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราสลับเป็นแร่งกลางกันสักนิดนะคะ
แรงกลางนะ
อ่าค่ะ
ครับ ไปที่คุณรัตดาก่อนเลยนะครับเรื่องของมาตรฐาน RSPO นะครับอยากจะเล่าให้ฟังก่อนว่ามันคืออะไรแล้วก็ใครเป็นคนรับรอง RSPO ครับ
อ๋อค่ะมาตรฐาน RSPO เป็นมาตรฐานที่มันเกิดขึ้นจากการที่ เมื่อประมาณเกือบ 20 ปีที่แล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
คือมันมีการบุกรุกทำลายป่าอย่างหนักหน่วงเนาะเพื่อที่จะปลูกปาล์ม
ครับ ครับ ครับ
ในประเทศเพื่อนบ้านเราเนาะอินโดนีเซีย
อืม
มาเลเซียแล้วทำให้ ส่งผลกระทบต่อ บ้านของอุรังอุตังอันนี้เนาะ
อืม
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมากเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
สำหรับ
ครับ
คนชาวตะวันตกอะค่ะเขาก็เลยมีความห่วงใยกันอย่างมากแล้วก็เลยเกิดการรวมตัวกันว่าแบบ
ครับ ครับ
อืม
ถ้าอย่างนั้นคนทั้งห่วงโซ่การผลิตปาล์มอะค่ะมาพูดคุยกันว่าเราทำไงที่จะ
ครับ
ผลิตปาล์มแบบยั่งยืนโดยที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมคือไม่ทำลายบ้านของสัตว์หา
ครับ
อืม
ยากแบบอุรังอุตังหรือว่าสัตว์หลายๆอย่างเพราะว่าปาล์มเนี่ยค่ะเขาถิ่นกำเนิดเขา
ครับ ครับ
ที่จะปลูกได้ดีอ่ะจะอยู่ใกล้ๆเส้นศูนย์สูตรซึ่งเป็นบ้านของเส้นศูนย์สูตรเนี่ยก็จะมีทั้งบอร์เนียวเนาะป่าบอร์เนียวซึ่งเป็นป่าสำคัญมีสัตว์หายากเยอะแล้วก็มีป่าคองโกป่าอเมซอนถ้าดู
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
แผนที่โลกเนาะ
ครับครับ
อืม
ฉะนั้นเป็นป่าสำคัญหมดเลยฉะนั้นเขาก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันต้องมีการปลูกปาล์มมากขึ้น
อย่างแน่นอน
อย่างต่อเนื่อง
แน่นอน
ครับ
ฉะนั้นก็เลยแบบถ้างั้นก็มาจับมือกันเมื่อประมาณ
อืม
ครับ
2547นะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็รวมตัวกันตั้งเป็นองค์กรชื่อว่า RSPO หรือว่า
ครับ
ชื่อเต็มๆนะคะก็เป็นองค์กรระหว่างประเทศว่าด้วยปาล์มน้ำมันยั่งยืนมาพูดคุยกันว่า
ครับ อืม
อืม
ทำไงที่ให้เกิดการผลิตปาล์มน้ำมันอย่างยั่งยืนทั้งห่วงโซ่
ครับ ครับ
การผลิตค่ะ
อืม อืมก็ได้ทราบไป
ครับ
อ่า
แล้วว่า RSPO คืออะไรนะคะคราวนี้หลักการสำคัญในการที่จะรับรองมาตรฐาน
อืม
RSPO เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ หลักๆก็คือว่าหนึ่งต้องไม่มีการบุกรุกป่าเนาะแล้ว
ครับ
อืม
ก็ การปลูกปาล์มก็ต้องอยู่ในพื้นที่ที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
ค่ะ
นะคะพิสูจน์ได้
ครับ
แล้วก็ในส่วนของการจัดการสวนการทำสวนเนี่ยต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ครับ
อืม
ไม่ทำลายธรรมชาติไม่ส่งผลไม่ใช้สารเคมีมากจนเ
ครับ ครับ
ก็คือใช้ได้ถูกต้องไหมคะ
กินกำลัง ใช้ได้ค่ะใช้ได้
อืม
ครับครับครับ
อย่างพอเพียงเนาะใช้ได้
ครับครับ
ครับ
ตามโลกตาม
อืม
ตามอาการของ
ครับ
ค่ะ
พืชอะค่ะ
อืม
แล้วก็ ตัวเกษตรกรก็ต้องเรียกอะไรนะคะมีความรู้แล้วก็มีเรื่องความปลอดภัยทั้ง
ครับ ครับ
ในตัวเองเนาะเวลา จัดการสวนอะไรเงี้ยก็บางทีเรื่องความปลอดภัยในตัวเองหรือว่าเรื่องรายได้ของค่าแรงต่างๆก็ต้องแบบเหมาะสมอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเรา
ครับ ครับ
อืม
ก็จะสนใจอยู่ในส่วนนี้แล้วก็
อ่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไปกันที่คุณลุงโสรสกันบ้างนะครับ
ที่สร
ตอนนี้ ของสวนของลุงโสรสเนี่ยอยู่ที่ไหนครับแล้วก็มีเนื้อที่ปริมาณผลผลิตในปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงครับ
ผมทำสวนอยู่ที่ตำบลศรีวิชัยครับ
ครับ
ก็ทำอยู่ในพื้นที่ 44 ไร่ครับเป็นเกษตรกรรายย่อยก็ทำมา
ครับ อ่า
ปีนี้ก็เข้าปีที่ 15 แล้ว
ครับ
ครับ ก็ ทำเรื่องผลผลิตเนี่ยก็เราใช้องค์ความรู้ที่ได้รับมาจากการเข้ารับการอบรมของ
ครับ ครับ ครับ
RSPO เนี่ยนะครับไปปรับปรุงในการจัดการสวนต่างๆ
ครับ ครับ
ก็ส่งผลให้ มีผลผลิตที่ มันคงที่
อ่า
นิ่งอยู่ครับ
ค่ะ
ครับ
ติดต่อกันมาหลายปีแล้วก็นี่ถ้านับจากปี 57 ปี 2557 จนถึง
ครับ
ปีที่แล้วครับ 8 ปีเฉลี่ยกลับไปก็อยู่ประมาณ
ค่ะ
ครับ
6.945
นะฮะ
ตันต่อไร่ต่อปีครับ
อืม
หลาย
มันมี
ครับ
7 ตันมั่ง 6 ตันกว่า
ครับ
ค่ะ
มั่งครับสลับกัน
หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับเกษตรกรชาวสวนทั่วไปเนี่ยเฉลี่ยประมาณ
ครับ
3-4 ตันนี่ก็เต็มที่แล้วนะครับของลุงโสรสเนี่ยสามารถทำได้ถึง
อืม
6.9
ครับ
ถึง 7ก็มี
ต่อปี
7มันมี
นะครับ
7มั่งเกิน 7มั่งหย่อน 7 มั่งครับ
อืมอืมค่ะ
นะครับ
ก็เฉลี่ยไป 8 ปีเนี่ยก็อยู่ประมาณ 6.9
ครับ
อืมค่ะ
แล้วเริ่มเข้ามารับรองมาตรฐานใน SVO นานหรือยังแล้วทำไมถึงเลือกเข้ามาครับ
คือเข้ามาตั้งแต่ปี 56 ครับคือตอนนั้นเริ่มปลูกปาล์มใหม่ๆก็ไม่มีองค์ความรู้
ครับ ครับ
เจตนาหลักก็คือเข้ามาหาองค์ความรู้ใช่ไหมครับในการมาจัดการสวน
อืม ครับ
แล้วก็ เราใช้องค์ความรู้นี้ครับ
ครับ
ไปทำ คือจริงๆบางเรื่องเราทำมาแล้วแต่พอเรามาทำกับเนี้ยมันเป็นรูปแบบยิ่งขึ้นใช่ไหมครับเข้าหลักเข้าเกณฑ์ยิ่งขึ้นครับมันก็
ครับ ครับ อืม
ทำให้ ไม่ต้องลองผิดลองถูกอยู่
อืม
ครับผม
ก็มีคนมาตรวจมาตรฐานให้อะไรยังไงประมาณนั้น
ครับผม ครับ ครับ
นั่นเอง
มีผู้รู้มาบอกนะคะว่าต้องไปนั่งลองกันอยู่
ครับ
ครับ
นะคะ
ครับ
ครับ
มาที่คุณรัตดากันบ้างค่ะคราวนี้เกษตรกรที่พอเขามาเข้าร่วมการรับรองมาตรฐานกับเราแล้วเนี่ยแหละค่ะประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือว่าทางอ้อมที่เกษตรกรได้รับเนี่ยค่ะมีอะไรบ้างค่ะ
ครับ
ค่ะอย่างที่คุณลุงโสรสพูดเมื่อกี้นี้ได้องค์ความรู้แน่ๆ
ครับผม
อืม
นะคะได้องค์ความรู้ที่ถูกต้องในการนำไปจัดการสวนให้มีความ
ครับ
ให้ดีขึ้นนะคะได้น้ำมันคุณภาพที่
ครับ
ค่ะ
ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยเฉลี่ยแล้วถ้าเปอร์เซ็นต์น้ำมันของทั่วไปจะอยู่ที่ 7% 17% ใช่ไหม
ครับ
ครับ
คะแต่ว่าถ้าเป็น ถ้าทำสวนแบบของ RSPO หรือว่าที่มันมีความละเอียดมากขึ้นเนี่ยค่ะก็อยู่ประมาณ
ครับ
20ถึง 22 ได้อะ
ครับ
อืมครับเปอร์เซ็นต์น้ำมันก็สูง
ค่ะฉะนั้นน้ำมันคุณภาพน้ำมันจะสูงนะคะ
ครับ
อันนี้ก็ ประโยชน์ทางหนึ่งที่เขาจะได้แน่นอนว่าคุณภาพน้ำมันก็จะดีขึ้น
ครับ
แล้วก็มีการลดต้นทุน
ครับ
ครับผม
นะคะ ก็เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเยอะ
ค่ะ
ครับ
นะคะ ใช้เท่าที่จำเป็น แล้วก็ตัวเกษตรกรเองก็ได้เรียนรู้วิชาการเรื่องวิชาการหลายด้านนะคะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของ พรีเมียม
ครับ
ราคาพรีเมียมก็จะได้ราคาพิเศษมากขึ้นนะคะก็แล้วแต่ตกลงกันของ
อืม ครับ
ค่ะ
กับโรงสกัดอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผม
อืม
ค่ะ
ในเรื่องของ ISPO เนี่ยอย่างก่อนหน้านี้ทางโดยเฉพาะยุโรปนะครับมีเรื่องของนโยบาย
ค่ะ
Zero Palm Oil แล้วก็เรื่องของไม่นำเข้าเรื่องของน้ำมันปาล์มแต่ว่ายังมีการเว้นวรรคไว้ให้สำหรับ ISPO ตรงนี้จะเป็นประโยชน์กับเกษตรกรยังไงบ้างครับตัวนี้
ใช่ค่ะ มันถือว่าเป็นโอกาส คือเราต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเราเป็นประเทศผู้ผลิตปาล์มอันดับ 3 ของโลกนะคะ
ครับ
อืม
อันดับ 1 คืออินโด อันดับ 2 คือมาเล
ครับ
แต่เราก็ยังห่างชั้นกันเนาะ <laughs> อันดับ
ครับ
3 ที่แบบว่าเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณแบบทั่วประเทศไทยไม่ถึง 3% นะคะ
อ่าฮะครับ
นะคะ ก็ทีนี้ในส่วนของเรื่องเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะคะ
มันจะเป็นโอกาสในเรื่องของ
ใช่
ที่พิเศษกว่าคนอื่นไหมฮะในการส่งออกตรงนี้
ถูกค่ะถูกต้องค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็คือถ้าเราส่งออกอะค่ะ ถ้าได้รับมาตรฐานของ ISPO หรือมาตรฐานที่น้ำมันที่มีคุณภาพ เราจะได้ราคาดีกว่าเขา
อืม
ครับ
เราจะได้ราคาพรีเมียมถ้าเทียบกับราคาน้ำมันทั่วไปเนาะ
ครับ
อันนี้แล้วก็ประเทศต้องบอกเลยว่าเทรนด์มันมาแน่ๆ
อืม
ครับ
มันเพิ่มขึ้นแน่ๆ เทรนด์ความต้องการในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่ว่าการธุรกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจะได้รับความสนใจใน
ครับ
ค่ะ
ทั่วตลาดโลกในทุกสาขา
ครับ
พืชเลยค่ะ รวมทั้งปาล์มน้ำมัน
อืม
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ยังไง
ครับ
เราก็ถือว่าอยู่ในกระแสเนาะอันนี้
ครับ ครับ
ครับ
อืม
อย่างคุณลุงโสรสก็เป็น1ใน4
ครับ
กลุ่มเกษตรกรรายย่อย
ครับ
แรกของโลกนะคะ
ครับผม
อ่า
ค่ะ
ที่
ครับ
ได้เริ่มทำกันค่ะ
ค่ะ ฟังแบบนี้แล้วเชื่อว่าเกษตรกรที่ฟังอยู่ทางบ้านเนี่ยอยากจะเข้าร่วมแน่นอนค่ะ
ครับเริ่มสนใจแล้ว สนใจแล้ว
ถ้าอยากจะสมัครเข้ารับรองมาตรฐาน ISPO ค่ะพี่น้องเกษตรกรต้องเตรียมตัวยังไงกันบ้างคะ
เริ่มแรกอยากให้ไปคุยกับ เพื่อนชาวสวนปาล์มด้วยกันเองเนาะว่า
ครับ
ครับ
คนที่เขาเข้า ISPO แล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับ
มาคุยกับคุณลุงโสรสก็ได้นะคะว่า
อืม ค่ะ
ครับ
ได้ครับ
เข้ามาแล้วได้รับมักได้รับผลอะไรกันบ้างนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นก็คือว่า คงต้องไปรวมกลุ่มกันนะคะ
ครับ
ครับ
ก็ไปรวมกลุ่มกันว่าอาจจะเป็นกลุ่มเกษตรกรรายย่อยที่เป็นวิสาหกิจชุมชนที่มีอยู่
ครับ
หรือว่าเป็นกลุ่มใหม่รวมตัวก
หรือกลุ่มแปลงใหั
ค่ะ
นขึ้นมาก็ได
ญ่ก็ได้อะไรเงี้ยที่เคยรวมๆกันแล้ว
้ค่ะค่ะใช่ใช่ก็รวมกลุ่มกันค่ะ
ครับ ครับถามลุงโสรสกันบ้างนะครับหลังจากเป็นผู้มีประสบการณ์เข้า
ครับ
ISPO แล้ว การกระบวนการที่ต้องเข้าไปทำกว่าจะผ่านการรับรองมาตรฐาน ISPO เนี่ยมีเยอะไหมครับแล้วมันยากไหม
คือจริงๆนะครับเรื่องการทำเนี่ยคือมันถ้าเราดูแล้วมันเป็นเรื่องของวิธีการปฏิบัติที่ดี
ครับ
กับปาล์มน้ำมัน
ค่ะ
ในเรื่องการจัดการสวนอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าทีนี้พอเราทำ
ครับ
ขอการรับรอง RSPO เนี่ยมันจะมีเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ครับ ครับ
อืม
เรื่องความปลอดภัยเรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องชุมชนอะไรต่างๆใช่ไหมครับคือ
ครับ
บางทีเราทำอยู่แล้วครับ
ครับ
แต่ว่า เราไม่รู้ว่ามันเข้าหลักเข้าเกณฑ์อย่าง
อ่า
อ๋อ
การใช้สารเคมีเนี่ย
ครับ
ก็จะมีการอบรม ให้ความรู้กับเกษตรกรแล้วก็เราใช้อย่างเข้าใจอะครับ
ครับ
ความปลอดภัยก็จะดีขึ้นแล้วก็มีการจดบันทึก
อืม
ในการไม่ว่าผลผลิตหรือว่า
ครับ
ต้องเก็บหลักฐานทุกอย่างไว้ใช่ไหมครับเพื่อการสืบค้นกลับได้
อ่าฮะ ครับ ครับ
ก็แค่นี้แหละครับคือ
ครับ
อืม
มันไม่ได้มีอะไรยากเย็น
แต่
แต่ฟังดูมันเหมือนกับมัน
พอเราฟังอืม
จุดที่มันยากก็คือดูว่าต้องทำงานโดยความประณีตมากขึ้น
อืม
ต้องมีการจดรายละเอียดมากขึ้นอันนี้จริงๆถามว่ามองดูเหมือนไม่ยากแต่
ครับ ครับครับ
ค่ะ
เกษตรกรบ้านเราบอกว่ายาก
เนี่ย แต่เรื่องจดบันทึกเนี่ยถ้าที่ดูแล้วจะเป็นปัญหามากครับ
ปัญหาหลักเป็นปัญหาหลักค่ะ
เนี่ยฮะเนี่ยครับครับผม
จากผู้มีประสบการณ์
ครับผมแล้วเรื่องของการลงทุนถามว่าเราต้องใช้ทุนเพิ่มขึ้นไหมถ้าจะเข้ารับรองมาตรฐาน RSPO ครับ
คือในส่วนของการเข้า RSPO เนี่ยเราไม่ได้ใช้ทุนอะไรเพิ่มใช่ไหมครับ
อ่า
อืมค่ะ
ครับ
ในตัวสมาชิกเนี่ย
อ่าฮะ
แต่ว่าถ้าการจัดการสวนอ่ะพอเราเริ่มมีความเข้าใจคืออย่างการใช้ปุ๋ยเนี่ยครับเราก็ใช้ตามค่าวิเคราะห์ดิน
อ่า ครับ อืม
ค่าวิเคราะห์ใบ
ครับ
คือใช้ตามที่พืชต้องการนะครับไม่ได้ใช้ตามที่เราอยากจะใช้
ครับ อยากจะให้
ใช่ไหมครับ
อืม
อ่า
แล้วก็มันไม่เยอะเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปมันเหมาะสมกับการลงทุนที่ทำไปครับ
ครับ ครับ ก็
ถ้าเทียบกับผลตอบแทนถือว่าคุ้มไหมคะคุณลุง
คือการทำต้นทุนต่ำใช่ไหมครับทำต้นทุนต่ำผลผลิตสูงเนี่ยคือเราต้องทำผลผลิตให้สูงแต่บางทีอาจจะต้องใช้ทุนเพิ่ม
ครับ ครับ
อืม
เพราะว่าเราต้องใส่ปัจจัยต่างๆให้มันครบถ้วนถึงจะผลผลิตออกมา
อืม ครับ
ครับ
อืม
ครับผมมาที่
มาที่คุณรัตดากันบ้างนะคะ
ครับ
วันที่ 18 19 สิงหาคมนี้นะคะ
อ๋อ
เราจะมีงานยกระดับสุราษฎร์ธานีสู่เมืองต้นแบบปาล์มน้ำมันอย่างยั่งยืน
ครับ
ในงานนี้ค่ะ เราจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้างคะ
ค่ะในงานนี้เราก็จะมี จริงๆหลักๆคือเราจะทำการลงนามร่วมกันนะคะระหว่างท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
อืม ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็ท่านประธานสภาอุตสาหกรรม
ครับ
จังหวัดแล้วก็ นายกสมาคมชาวสวนปาล์มของจังหวัดนะคะทุกภาคส่วนแล้วก็หอการค้าจังหวัด
ครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีแล้วก็ทางของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีมาร่วม
ค่ะ อืม
ครับ
ลงนามเพื่อที่จะลงนามความร่วมมือนะคะว่าเราต่อไปนี้เราจะเริ่มลงมือ ร่วมมือกันเพื่อยกระดับสุราษฎร์ธานีให้เป็นต้นแบบเมืองปาล์มน้ำมันยั่งยืนของประเทศไทย
ครับ
ด้วยความที่สุราษฎร์ธานีเขามีความพร้อมมากๆต้องบอกก่อนว่าเป็นพื้นที่ปลูกปาล์มที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นประเทศเป็นจังหวัดที่ มีสมาชิก RSPO มากที่สุดด้วยนะคะ
อ่าฮะครับ
ครอบคลุมพื้นที่
ค่ะ
เกือบ 8% นะคะประมาณ
ครับ
อืม
8% ของพื้นที่ปลูกปาล์มทั้งหมดในจังหวัดนั้นเราก็มองเห็นว่าความศักยภาพทั้งภาครัฐภาคเอกชนประชาสังคมเกษตรกรแข็งแรงมาก
ครับ
ก็เลยคิดว่าที่นี่มีความพร้อมมากในการที่จะยกระดับสุราษฎร์ธานีเป็นเมืองต้นแบบค่ะ
ค่ะ
ครับอย่างเกษตรกรที่อยากรู้เรื่อง
อืม
SPO เนี่ยสามารถไปร่วมงานนี้ได้ไหมฮะเผื่อจะ
ได้ค่ะยินดีเลยค่ะค่ะ
มีนิทรรศการมีความรู้อะไรบ้าง
ค่ะก็เราจะมีนิทรรศการในตัวงาน PAMEX นะคะเพราะว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของงาน
ครับ
PAMEX Thailand 2022 ก็ในตัวงานก็จะมีนิทรรศการตั้งแต่วันที่
ครับ
18 19 แล้ววันที่
ครับ
19อะค่ะเราก็จะมีการ มาบรรยายนะคะก็จะมีผู้เชี่ยวชาญมาพูดถึงกรณีศึกษา RSPO ในประเทศไทยที่ทำมาในแต่ละท่านเนี่ยค่ะก็มีทั้งจาก
ครับ
GIZ มีทั้งอาจารย์จากมอ.นะคะ
ครับ
แล้วก็มีทั้ง ผู้ตรวจรับรองนะคะซึ่งจะเป็นบุคคลที่
ครับ
3 อีกไม่ใช่ RSPO เป็นคนตรวจรับรองนะคะจะต้องมีบุคคลที่
ครับ
3 มาตรวจรับรองก็มีอาจารย์ประภาสนะคะ
ครับสารภาพ
ครับ
ท่านก็จะมาให้มุมมองว่าจริงการตรวจรับรองของ RSPO
ครับ
กับพวกเราเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีการเสวนาถึงเส้นทางการยกระดับว่าเราจะมีเส้นทางยังไงก็ท่านอาจจะมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมาร่วมนะคะแล้วหลังจากนั้นก็เป็นพิธีลงนามค่ะ
ครับ ครับ ครับผมก็
อืม
ค่ะ
จัดที่โคออป
ที่ขอออฟค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่หอประชุมด้านหลังโคออป
ค่ะ
บัต
สองวันเลยเนาะ 18 19
อ่า
19จะเป็นวันงานหลัก
19
เอา19เป็นงานแล้ว
งานหลัก 18ก็
ค่ะ
โอเค
ยังมีการลงพื้นที่
18
อืม
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับไปที่
ไปที่คุณลุงสักนิดนึงนะคะในฐานะที่คุณลุงเนี่ย
ลุงโสรสนะครับ เรื่องของ ครับ
ก็คือเป็นผู้มีประสบการณ์เข้าร่วมการรับรองมาหลายปีแล้ว
ใช่
ครับ
ครับ
นะคะอยากให้คุณลุงได้เล่าให้ฟังค่ะว่าพอเราเข้ารับรองมาตรฐาน RSPO แล้วในส่วนตัวของคุณลุงเองเนี่ยมองว่าคุ้มค่าไหมคะคุณลุง
ครับ ครับ
คือ ในตัวเกษตรกรเนี่ย
ครับ
หลักๆก็คือทำยังไงให้ผลผลิตสูง
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยจากการเข้าไป เป็นสมาชิกเนี่ยเข้าก็ได้รับการรับรองที่ไปรวมกลุ่มกันเนี่ยครับก็ทำคือ
ครับ
ที่ผมบอกตั้งแต่แรกว่าหลักๆคือองค์ความรู้ที่เราเอามาจัดการเนี่ยครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วเราจะมีความเข้าใจแล้วก็ ทำให้ คือการทำ ต้นทุนต่ำเนี่ย มันต้องมีผลผลิตสูง
อืม
เพราะตัวผลผลิตจะเป็นตัวหารของต้นทุนในรอบปีที่เราจะใช้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อืม
บางที อย่างของผมเนี่ยผมถ้าดู คือผมใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์
ครับ
ค่ะ
ผมจะกลายเป็นคนที่ใส่ปุ๋ยเยอะมาก
ครับ
อืม
ปีหนึ่งต่อต้นเนี่ยประมาณ20กิโล
ครับ
แต่ว่าต้นทุนมันก็ต่ำลงเพราะผมได้ผลผลิตสูงใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
และก็ผลผลิตมันก็จะนิ่งไม่ค่อยแกว่งมาก
ครับ
ไม่ว่าช่วงราคาสูงหรือราคาต่ำก็ยังมีผลผลิตขายต่อเนื่องทั้งปี
ครับ
อืม
ครับผม
ค่ะ
อันนี้เหมือนมานี้ในแง่มุมของสวนของลุงโสรสนะครับที่มีการบริหารจัดการมาดีๆ
ครับ
ก่อนหน้านี้ต่อเนื่องมานานแล้วแต่ในเกษตรกรโดยทั่วไปครับถ้าคนที่แบบก็ยังไม่เคยทำปาล์มคุณภาพมาก่อนแล้วก็
ครับผม ครับ ครับ
ทำโดยตามความรู้ที่ตกทอดกันมาเป็นรุ่นต่อรุ่นหรือว่าคิดเอาเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเขาจะปรับมาทำ
ครับครับ ครับ ครับ
ISPO วันนี้ถามว่าถ้าจะเริ่มทำวันนี้ มองว่าทำได้ไหมแล้วคุ้มหรือเปล่า อันนี้ถามมุมมองของลุงโสรสครับ
ครับ ทำได้ครับเพราะว่า เรื่องคุ้มค่าไหมหรือเปล่าเนี่ยคือ ในการที่เราเข้าไปเป็นสมาชิกเนี่ยเราไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยอาจจะมีนิดหน่อยเป็นสมาชิกเพื่อเป็นการ
ครับ
ค่าสมาชิกกลุ่ม
บำรุงกลุ่มอะไรนะครับให้มัน
อืม
อ่าฮะอ่า
มีความรู้สึกว่า
ครับ
ได้ร่วมกันก็แค่นั้นแหละครับแล้วก็
ครับ ครับ
อืม
หลังจากเราได้การรับรองก็จะมี เป็นเงินปันผลมั่งถ้าเป็นขาย
ครับ
เครดิต
เครดิต
เครดิตนะครับ
อ่า
อืม
หรือว่าที่โรงงานที่ได้รับการรับรองแล้ว
ครับ
ก็จะมีการซื้อขายโดยตรงกับโรงงานนั่นนะครับ
อ่าฮะ
อืม
ก็จะได้มีส่วนแบ่งมามีค่าพรีเมียมอะไรครับมา
ค่ะ
ครับผม
แล้วเหมือนที่คุณรัตดาบอกว่า คุณลุงเนี่ยเป็นรุ่นแรกๆใช้คำว่าเป็นตำนานเลยในตอนนั้นก็อาจจะมีคนที่แบบว่าอาจจะยัง
อ่าฮะ
ยังไม่เข้าใจ
ไม่มีคนมาเข้าร่วมการรับรองนี้ตอนนั้นคุณลุงทำไมถึงมั่นใจแล้วก็เชื่อใจที่จะไปร่วมรับรองมาตรฐาน
ครับ
RSPO ค่ะ
คือเหมือนกับผมพูดตอนแรกอะไรครับคือตั้งใจจะไปหาความรู้เพราะว่าเราปลูกแล้ว
ค่ะ
ครับ
เรา เดินไม่ถูกนะครับ
อืม
อืม
ว่าการจะใส่ปุ๋ยโดยเฉพาะพื้นที่ตำบลศรีวิชัยเนี่ยเป็นพื้นที่ใหม่ของการปลูกปาล์มด้วยนี่ยังเป็นปาล์มรุ่นแรกทั้งนั้นครับ
ครับ อ่าฮะ
ค่ะ
แล้ว ก็ถามกันก็ <laughs> คือ มันไม่ได้เหมือนกระบี่เหมือนกับทางชุมพรอะไรที่เขาทำกันมายาวนานเราก็
ครับ
ค่ะ
เป็นพื้นที่ใหม่แล้วก็ ไม่รู้มันถูกหรือผิดใช่ไหมครับแล้วก็ไปแรกๆ
อ่า
ก่อนที่จะเข้า IFPO เนี่ยผมก็ไป สอบถามตามของสำนักงานเกษตรครับ
ครับ
ที่เขามีอบรมที่ไหนผมก็ไปที่นั่นแหละ
ครับ
จนมา เข้า IFPO แล้วก็ได้รับการอบรมอย่างต่อเนื่องมาครับครับ
เอามาที่คุณรัตดาอีกสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับเกษตรกรที่สนใจเรื่อง SPO ครับถ้าอยากจะ ไปขอคำแนะนำหรือว่าอยากจะวันนี้ฟังแล้วสนใจและอยากสมัครเข้ารับรองมาตรฐาน SPO จะต้องทำอย่างไรติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
อ่าจริงๆก็ สำนักงานเกษตรของจังหวัดนะคะก็
ครับ
อืม
สามารถที่จะติดต่อได้เพราะตอนนี้เราก็ ทาง กรมส่งเสริมการเกษตรก็มีความรู้เรื่อง
ครับ
RSPO พอสมควรนะคะโดยเฉพาะ
ครับ
ค่ะ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีกระบี่ชุมพรเนี่ยค่ะที่ต้องบอกว่า RSPO ตอนนี้เราในทั้งประเทศนะคะเรามีอยู่
ครับ
6 จังหวัดเองนะคะที่เป็น
อืม
สมาชิก RSPO ซึ่งส่วน
ครับ
ค่ะ
ใหญ่อยู่ทางภาคใต้ซึ่งก็จะมี องค์ความรู้อยู่ในระดับหนึ่งนะคะที่อันนี้เราก็กำลังจะขยายกลุ่มคนที่มีความรู้ให้มากขึ้น
ครับ อืม
ค่ะ
ซึ่งเราก็มีตัวเว็บไซต์นะคะซึ่งชื่อ
อ่าฮะ
อืม
www.rspo.org ใน
อ่าฮะ
ค่ะ
ส่วนนั้นนะคะแล้วก็มี
ครับ
Facebook มันเป็นชื่อภาษาอังกฤษนิดนึงอะค่ะ Thailand Sustainable Palm Oil Alliance นะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
อืม
คะ
ครับ
ก็อันนั้นเป็น2จุดที่เราจะใช้สื่อสารกันแต่ว่าในอนาคตข้างหน้าเราก็คงจะพัฒนาช่องทางการสื่อสารให้ถึงเกษตรกรรายย่อยทั่ว
ครับ ครับ
อืม
ประเทศให้มากขึ้น
ค่ะ
ครับผม
อันนั้นคือในส่วนของการสอบถามข้อมูลคือไปที่สำนักงาน
ค่ะ
ครับ
เกษตรแต่ละจังหวัดได้เลย
ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดสนใจจะสมัครก็ยังไปที่สำนักงานเกษตรได้ไหมคะ
มาที่
อ๋อที่เว็บไซต์ที่ได้บอก
เว็บไซต์ค่ะหรือว่าจริงๆ
ครับ
ไป
ก็มีเบอร์ส่วน
อ่า
อืม
ตัวแต่ว่าอาจจะให้ตรงนี้อาจจะไม่พอนะ
อ่าอ่าครับผม
เดี๋ยวโทรมาเยอะนะ
อ่าฮะ
อืมเดี๋ยวโทรมาเพื่อการอื่นอีกอ่ะ <laughs>
ครับ อ่านะฮะ ไปที่ลุงโสรสนิดนึงนะครับสำหรับคนที่อยากจะมาเรียนรู้ทั้งในเรื่องของการจัดการสวนปาล์มเพราะว่าก่อนหน้านี้หลายคนก็ได้รับทราบชื่อเสียงของลุงโสรสและเรื่องของการทำปาล์มคุณภาพนะครับถ้าอยากมาเรียนรู้เรื่องของการทำปาล์มคุณภาพอยากมาเรียนรู้เรื่องของ RSPO จากลุงโสรส
ค่ะ
สามารถติดต่อเข้าศึกษาดูงานหรือไปขอความรู้ได้ยังไงบ้างครับ
จะมาที่สวนเลยก็ได้ครับครับ
อ่า
อืม
ใช่ไหมครับคือปกติก็มีคนโทรมาปรึกษาอยู่เป็นประจำ
ค่ะ
ครับ
อยู่แล้วครับเรื่องการทำกันเรื่องทำปาล์มนะครับที่สวน
ครับ
ก็ยินดีครับมาได้คือว่า
ครับ ทัก Facebook ไปก็ได้
ครับเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อผมมีธุระข้างนอกอะไร
อ่
แจ้งล่วงหน้าแจ้
แบบนี้ครับ
า
งล่วงหน้าสักหน่อย
inbox ไป
ครับ
inbox ไป
ครับครับได้ได้ได้ครับ
inbox ไปนะครับก็เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ใช้ Facebook ถนัดนะฮะ
ได้
เออนะคะ
ครับ
แล้วก็ก่อนหน้านี้เคยมีกลุ่มไหนมาดูงานที่เรากันบ้างไหมคะคุณลุง
ครับ โอ้บ่อย
ทั่วไปหมดแล้วครับ
ทั่วไปหมดเลย <laughs> คุณลุง
บ่อยครับ ทั่วประเทศ
เยอะมาก
ที่นึกนี่คือนึกไม่ออกว่าจะเล่าที่ไหนก่อน
ครับ
คือจริงๆแล้วมีเวลาใส่ปุ๋ยน้อยกว่าเวลาให้คำบรรยาย
ครับ
นะครับครับโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านนะครับทั้งคุณรัตดาลาภหนุนนะครับแล้วก็คุณสุรสเดชมณีนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการขอบคุณครับ
ค่ะดีค่ะขอบคุณ
ขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมแน่นอนในช่วงหน้านะครับยังมีข้าวในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ตอนหลังนะครับแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวพักกันสักเดียวครับ
ค่ะ ค่ะ